สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ต้อนรับสู่ลุง
สบายดี พาเข้าสู่ช่องลุงกับป้าชาแนล วันนี้ไปชมสวนกันจ้ะ ให้ลุงไปก่อน เดี๋ยวป้าไปทีหลัง
โอเค
ไป
แล้วก็กลับกล้อง
ไม่ต้อง ไม่ต้อง เดี๋ยว
กลับกล้อง
เออ กลับกล้องเดี๋ยว
กลับกล้อง สวัสดีครับ กำลังจะออกไปสวน เพิ่งมาถึงบ้านทองหลาง มาถึงปุ๊บก็กินอะไรเสร็จก็ ทางไปสวนครับ ตามมาที่สวน ดูที่วันนี้เอาอะไรมาบ้าง นะ จอดนี่แล้ว เพิ่งมาถึงสวน โอ้ เดี๋ยวจะได้เก็บไม้นี่นะ เก็บไม้นี่ออก เก็บเข้าบ้านแล้วนี่ สังกะสีก็ไหม้ นะ อื้อหือ ป่าอะไรเนี่ย ป่ากล้วย เออ ลุงวางไว้แหละ แกะออกดูเลย แกะดูดู เอากรรไกรอยู่นะ มีด เออ เอาน้ำนี่มาพร้อม เพราะเอากรรไกรวางไว้ กรรไกร อุปกรณ์ช่างเราเตรียมมาเกือบครบแหละ แกะดูสิ นะ ไกรตัดปะ ไกรตัด ก็วันนี้มาพร้อมกับ พอมาถึงก็เชื้อเห็ดที่สั่งเขาไว้จากบ้านสวนออนซอนก็มาส่ง เราสั่งอย่างละ 10 อย่างละ 10 ขวดนะ อาจจะมีเชื้อเห็ด อันนี้เป็นเชื้อเห็ดระโงก ก็ให้มากี่ขวด เราสั่งอย่างละ 1,000 นะ อย่างละ 1,000 บาท เอาออกเดี๋ยวนี้ นับได้กี่ขวด นี่น่าจะเป็นเชื้อเห็ดระโงก เชื้อเห็ดระโงกมีกี่ขวด เชื้อเห็ดระโงกมีเก้า ใช่ไหม
17
ฮะ
17
แสดงว่าเชื้อเห็ดไข่ เราสั่งอย่างละ 1,000 เชื้อเห็ดไข่อาจจะแพงกว่า เชื้อเห็ดไข่ก็น่าจะขายอยู่ประมาณขวดละ 100 กว่าบาทมั้งเนี่ย เพราะว่าเรา อ๋อ มันอาจจะรวมค่าส่ง อ๋อ เข้าใจแล้ว
17 ขวด
ได้ทั้งหมด 17 ขวด เพื่อนนับได้ 17 ขวด เห็ดไข่แปด เห็ดระโงกเก้า วันนี้เรานอกจากเชื้อเห็ดไข่กับเห็ดระโงกแล้วครับ เราก็ยังแวะซื้อทุเรียนหมอนทองมาปลูกอีกหกต้น ทุเรียนกระโดงหกต้น หมอนทองจากปากช่อง จากสวนนายชัดเจน นอกจากทุเรียนก็มีนี่ ทองหลางน้ำก้านแดงอีก 15 ต้น เราซื้อเขาทั้งหมด 14 ต้นแหละ เขาแถมมาต้นหนึ่งเป็น 15 พอดี เดี๋ยวก็จะมาลงที่สวนนี่แหละครับ นี่ ว่าจะลงทุเรียนตรงนี้อีกสาม เอ้ย หก ฝั่งละสาม เป็นหกต้น แล้วก็จะลงต้นทองหลางด้วย ต้นทองหลางคราวที่แล้วที่เราขุดมาแล้วมาปลูก ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่า หรือว่าตุยไปแล้ว โอ้โห อยู่ใต้ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าต้นนี้ ทองหลางเนี่ย ไม่ได้รดน้ำ แต่เราขุดมาปลูกนะ ขุดมาปลูก โอ้ เสียดายมะม่วง
ปลูกใกล้โพด ยับขึ้นมาทางนี้จังหน่อยเนาะ
หมีบอกให้เอามะม่วงออกนะ
ไม่ปลูกเลยนะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะปลูกทุเรียนมานี่ ลุงตามมา นี่ นี่ น้อยนา หรือว่าบักเขียบเรานี่ มันเป็นลูก เป็นลูกเยอะเลย อันนี้ปลูกเอาเมล็ดหว่าน โอ้โห ยางนาจะรอดไหมเนี่ย ดูสภาพยางนาที่เราปลูกคราวที่แล้ว ไม่รอดก็ต้องรด นี่ ยางนาครับ ฝนไม่ให้ตกอ่ะ
เดี๋ยวตกช่วงว่ากันนิดนึง
นี่ก็ยางนา ถ้าเกิดรอดแล้งแรกไป น่าจะรอดอยู่ เนี่ยยางนา บางต้นก็งาม บางต้นก็ใบแห้ง อาจจะต้องรดน้ำครับ นี่แต่ต้นสักของเรามันแน่นอนอยู่แล้ว มันใหญ่อยู่แล้วเนี่ย ต้นสัก 2 ปีแล้วเนี่ย 2 ปีนี่สูงไม่ต่ำกว่า 5-6 เมตรแล้ว ดูยางนาก่อน โอ้ เครือออกเลย เครือคือรัดคอครับเนี่ย ฮะ เออ คือบ่เอากรรไกรมา กรรไกรเมื่อกี้เดี๋ยววางไว้ไหน เดี๋ยวเอามาไป ถ่ายวิดีโอนี่ เออ เดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวเพื่อนๆ กลับไปเอากรรไกรมาก่อน นี่ครับ ตรงนี้เราก็จะทำเป็นลักษณะอุโมงค์ต้นไม้
คุณเกษตรวันนี้ไปเอาแกลบ เพราะว่าทำทองหลางเนี่ยค่ะ ไปเอาแกลบกันมาอีก ทำทองหลาง ทำกิ่งพันธุ์นะ ทุเรียนก็ทำข้างในเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ต้องรดน้ำไม่ใช่
อะไร ห้าต้นเหรอ
เดี๋ยวให้ลูกค้าดูก่อนลูก ชอบใจไหม เลย แต่ของเราอะไปถึงปุ๊บ เรารู้ว่าอันเนี้ยมันรากมันเดินแล้วเนี่ย อย่างเงี้ยในถุงรากมันเดินแล้วไง แต่ถือว่าโอเคเนี่ย นี่ก็นี่เริ่มแตกแล้วค่ะเนี่ย
ชอบลำต้นมัน ต้น
หกต้นใช่ไหมคะ
ค่ะ หกต้น
อ่ะ โหน่งเอายกไปเลย
โอ้โห ทุเรียนดกมากเลยจ้ะทุกคน ที่ปากช่อง ดกจริงๆ
ได้ไหมล่ะ
ดกจริงๆจ้ะทุกคน ขอบอกมีแต่ลูกใหญ่ๆ ดกมากเลย
ซื้อแถวไหนคะเนี่ย
อ๋อ ซื้อที่ตลาดไทย ตลาด
อ๋อ นี่คือ
หมอนทองครับ
ใช่เหรอ เดี๋ยวให้ ใช่ค่ะ วางได้
เขาจะเพาะเขาจะมีต้นกล้าทุเรียนกับต้นทองหลาง อันนี้คือต้นทองหลางนะจ๊ะทุกคน เนี่ยคือต้นทองหลางหมดเลย ต้นทองหลางก็ใหญ่งามนะเนี่ย ใหญ่งามมากเลย สวนนี่อยู่ที่ปากช่อง อยู่ตรงข้ามสนามบินดอนเมืองแล้วลูกๆก็ยังเรียนอยู่